ขอสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน ทุกสำนักนะครับ ก็วันนี้ต้องถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ทาง สำนักงานอัยการสูงสุด มี ภารกิจสำคัญที่จะนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อสื่อสารไปยังภาคประชาสังคม เชื่อว่า ทางพี่น้องประชาชนและก็รวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจติดตามเรื่องนี้มาโดยลำดับ ก่อนที่ผมจะลงในรายละเอียดที่จะแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนผมขออนุญาตที่จะแนะนำผู้ที่จะร่วม แถลงในวันนี้ อีกสองท่านนะครับ ท่านแรกก็คือท่านวิพุทธบุญประสาทนะครับท่านอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาแปดซึ่งเป็นผู้ รับผิดชอบดำเนินคดีนี้โดยได้รับมอบหมายจากท่าน อัยการสูงสุดให้เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดีนี้ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านนาเคนทองไพวันอัยการประจำอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด ในฐานะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดและผมประยุทธ์ เพชรคุณนะครับรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนพร้อมแล้ว ผมก็จะขออนุญาต จะ นำเรียนแถลงในเรื่องสำคัญณ บัดนี้โดยขั้นตอนขออนุญาตเรียนเบื้องต้นนิดหนึ่งนะครับว่าผมจะขอ ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์เรื่องนี้ทั้งหมดจนจบ แล้วหลังจากนั้นทางทีมประชาสัมพันธ์และสารนิเทศของสำนักงานอัยการสูงสุดจะมีเอกสารข่าวแจก หรือ Press Release ให้กับทางท่านสื่อมวลชนทุกท่าน ต่อจากนั้นถ้าท่านมีข้อซักถามใดๆทางผมก็ดีทางท่าน รองโฆษกก็ดีหรือท่านอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาแปดก็ดีจะร่วมกันตอบข้อซักถามพี่น้องสื่อมวลชน ผมขออนุญาตเริ่มดังต่อไปนี้นะครับ สำนักงานอัยการสูงสุดโดยงานโฆษกแถลงกรณีอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องพันตำรวจโท หรือนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ผมขออนุญาตไล่เรียงลำดับคดีนี้ดังนี้นะครับ คดีนี้เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานอัยการสูงสุดได้รับสำนวนการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรจากพนักงานสอบสวนกองกำกับการสาม กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยมี พันตำรวจเอกโอรานสุกเกษมเป็นผู้กล่าวหา พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร เป็นผู้ต้องหา ในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง เหตุคดีนี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี หรือเกาหลีใต้และประเทศไทยเกี่ยวพันกัน เนื่องจากคดีนี้เป็นความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทย ได้กระทำลงนอกราชอาณาจักร จึงเป็นคดีอยู่ในอำนาจของอัยการสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดี ตั้งแต่แรก ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบ ในชั้นแรก พันตำรวจโททักษิณ หรือนายทักษิณชินวัตรหลบหนียังไม่ได้ตัวมาทำการสอบสวน ร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารอัยการสูงสุดในขณะนั้น พิจารณาสำนวนโดยตลอดแล้วมีคำสั่งเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าเห็นควรสั่งฟ้อง พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรทุกข้อกล่าวหา ต่อมาพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร ผู้ต้องหาอดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยและถูกควบคุมตัวอยู่ในคดีอื่น ต่อมาวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนและคณะ ร่วมกับพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้าแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมแจ้งพฤติการและข้อเท็จจริงทางคดีให้กับพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรได้ทราบแล้ว ปรากฏว่า พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรให้การปฏิเสธ ทุกข้อกล่าวหาพร้อมยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุด ต่อมานายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดได้มีคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมทุกประเด็นที่ผู้ต้องหาร้องขอความเป็นธรรม และพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมครบถ้วนแล้ว พร้อมได้ส่งบันทึกคำให้การสอบสวนเพิ่มเติมให้กับอัยการสูงสุดประกอบการพิจารณา บัดนี้นายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดได้ตรวจพิจารณาสำนวนและมีคำสั่งคดีนี้เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสั่งฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร ฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม มาตรา หนึ่งร้อย สิบสอง คำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่ สี่สิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ข้อ หนึ่ง พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สาม มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่ สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปด วันนี้ พนักงานอัยการไม่สามารถยื่นฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรต่อศาลได้ เนื่องจาก พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรไม่ได้มาพบพนักงานอัยการตามกำหนดนัด โดยได้มอบอำนาจให้ทนายความมายื่นคำร้องขอเลื่อนฟังคำสั่งของพนักงานอัยการออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา พร้อมแนบใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าป่วยเนื่องจากติดโควิด โดยแพทย์ให้หยุดพักเพื่อสังเกตอาการ เจ็ด วันนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึงวันที่ สาม มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ซึ่งนายวิพุทธบุญประสาท อัยการพิเศษฝ่ายคดียาแปด ในฐานะหัวหน้าพนักงานอัยการผู้รับผิดชอบดำเนินคดีโดยได้รับมอบหมายจากท่านอัยการสูงสุดให้เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้ พิจารณาคำร้องที่ผู้รับมอบอำนาจของพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรนำมายื่นแล้วเห็นว่า เหตุขอเลื่อน เนื่องจากอาการป่วยเพราะติดโควิดโดยหมอให้พักสังเกตอาการถึงวันที่ สาม มิถุนายน จึงอนุญาตให้เลื่อนไป เป็นวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา เพื่อให้ ประธานโทษ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา เพื่อนัดให้กับ พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรมาพบอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลต่อไป นั่นคือสาระสำคัญโดย สรุปที่ทางท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่งเกี่ยวกับคดีนี้ นะครับ ก็สรุปก็คือท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องทุกข้อกล่าวหา และนัดให้มาพบพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดียาแปดเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็นี่คือข้อเท็จจริงโดยสรุปที่ทางงานโฆษกได้แถลงพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้ ถ้าท่านมีคำถามเอกสารข่าวนี้จะมีการแจกให้กับพี่น้องสื่อมวลชนในลำดับต่อไป ช่วงนี้ถ้ามีอะไรคำถามเชิญครับ
ขอขอรบกวนเรียนสอบถามท่านหัวหน้าวิสุทธิ์ครับ ใบรับรองแพทย์ จาก คุณทักษิณนี่เป็นใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลในภาครัฐหรือภาคเอกชนครับ
ในรายละเอียดมีใบรับรองแพทย์แต่อยู่ในสำนวนเราไม่ได้ลงไปดูรายละเอียดขนาดนั้นแต่เป็นแพทย์ที่ให้คำรับรองยืนยันเป็นใบรับรองแพทย์ แต่รายละเอียดรายละเอียดคงต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ
ถ้าจะให้มีน้ำหนักเนี่ยจะจะต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนคะแต่ถ้าเกิดว่ามีอาจจะมีข้อสังเกตถ้าเกิดเป็นโรงพยาบาลพระรามเก้าเนี่ยอาจจะเอื้อให้เขา ไม่ไม่มา
เลื่อนอย่างนี้อ่าคือคือคือเรียนอย่างนี้นะครับการการที่ท่านเลื่อนไปเนี่ยเรื่องเจ็บป่วยหรือมีเหตุขัดข้องเนี่ยถือว่าเป็นระบบงานทางธุรการ แต่ หลักใหญ่ใจความคือท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่ง นะครับฟ้องเรียบร้อยแล้ว ประเด็นการขอเลื่อนทำนองนี้มี มีอยู่เป็นลักษณะที่ดูเหตุขัดข้องเนี่ยมันมีหลายหลายลักษณะเช่นถ้าเป็นผู้ต้องหาบางรายก็จะมองว่าเตรียมหลักทรัพย์ไม่พร้อมหลักประกันไม่พร้อมเราก็จะให้เลื่อนไปซึ่งแน่นอนว่าการให้เลื่อนไปโดยมีคำยืนยันจากคุณหมอเนี่ยนะครับเราก็ต้องเชื่อท่านแต่ยังไงก็ตามนะครับการที่ขอเลื่อนไปยี่สิบห้าแต่เราว่าเอ๊ะหมอท่านให้แค่ดูวันที่สามเราก็ให้ถึงวันที่สิบแปด ยังไงก็ยืนยันว่าการเลื่อนทำนองนี้ไม่เสียหายต่อความยุติธรรมและไม่มีผลเปลี่ยนแปลงความเห็นคำสั่งของท่านอัยการสูงสุด
ถ้าครับตอนนี้
นะครับ
พอทราบไหมว่าคุณทักษิณนี่นอนแอดมิดรักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือว่าที่บ้านพัก
อันนี้งานอัยการเราไม่มีข้อมูลส่วนนี้ครับ
พอทราบไหม
เชิญครับท่านมีคำถามอะไรต่อเชิญเลยครับ
ใบรับรองแพทย์ออกเมื่อไหร่ยังไงบ้างครับ ที่ทางทนายเอามายื่นส่งให้เนี่ยครับ
เชิญท่านฝ่ายครับ
ออกวันที่ ยี่สิบแปด ครับ ยี่สิบแปด เมื่อวานนี้ครับผม ยี่สิบแปด พฤษภาครับผม โรงพยาบาลอันนี้
รายละเอียดตรงนี้อย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะครับทางทางงานโฆษกและงานทางของสำนวนก็ดูในหลักการในเหตุผลแต่ไม่ไม่ได้ดูรายละเอียดว่ามาจากโรงพยาบาลไหนอะไรยังไงแต่เป็นยืนยันเป็นใบรับรองแพทย์ที่มีการรับรอง
รัฐบาลหรือเอกชนครับ
เดี๋ยวขออนุญาตในก่อนที่ตอบประเด็นตรงนี้นะครับขอให้ท่านนาเคนอธิบายนิดหนึ่งว่ามีเหตุขัดข้องอย่างไรที่อัยการสูงสุดสั่งวันนี้แล้วจึงไม่สามารถที่จะยื่นฟ้องวันนี้ได้มันมีประเด็นข้อกฎหมายอย่างไรเชิญเชิญ
สาเหตุที่ ไม่สามารถที่จะ ยื่นฟ้อง พันตำรวจโททักษิณนะครับหรือคุณทักษิณได้ในวันนี้เนี่ย หลังจากที่ท่านอัยการสูงสุดท่านมีคำสั่งฟ้องแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าการฟ้องคดีเนี่ยจะมีตามหลักกฎหมายจะมีอยู่ได้สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือกรณีถ้าตัวของผู้ต้องหาถูกคุมขังอยู่ระหว่างการพิจารณา อันนี้ถึงแม้ไม่มีตัว มาที่อัยการก็สามารถยื่นฟ้องต่อศาลได้เนื่องจากว่าตัวอยู่ในอำนาจควบคุมของศาลแล้ว กรณีที่สองก็คือตัวผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวตลอดมาตั้งแต่พนักงานสอบสวน จนกระทั่งมาถึงอัยการกรณีเช่นนี้เวลาจะฟ้องจะต้องนำตัวไปศาลพร้อมกับคำฟ้องเพื่อยื่นฟ้องมิฉะนั้นศาลจะไม่รับฟ้อง ซึ่งกรณีของคุณทักษิณเข้าข่ายกรณีที่สอง ซึ่งถือว่าเป็นผู้ต้องหาเนี่ยมีตัวแต่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของศาลได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวตั้งแต่พนักงานสอบสวนเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นทางอัยการจะต้องนำตัวของผู้ต้อง พันตำรวจโททักษิณ ไปยื่นฟ้องต่อศาลพร้อมกับคำฟ้องซึ่งกำหนดนัดต่อไปก็คือวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับโดยหลักการก็จะเป็นแบบนั้น
วันที่สิบแปดคือทักษิณต้องมาใช่ไหมคะ
นะครับ
ถ้าไม่มาจะเป็นยังไงต่อคะขั้นตอน
คือคือโดยหลักครับวันที่สิบแปดเนี่ยเป็นวันที่อัยการอนุญาตให้เลื่อนไปเพื่อส่งฟ้อง ถ้าในวันนั้นพันตำรวจโททักษิณไม่มาแล้วก็ไม่มีการแจ้งเหตุขัดข้อง กระบวนการในการทำงานของอัยการก็จะมีขั้นตอนในการดำเนินการต่อไปนะครับโดยก็จะ ถ้ามาไม่มาและไม่แจ้งเหตุขัดข้องก็จะต้องมีหนังสือไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานสอบสวนนะครับ ว่าให้ส่งตัวผู้ต้องหามาฟ้องภายในกำหนดเวลาต่อไป นะครับ
ท่านครับในวันยื่นฟ้องต่อศาลที่นัดมาใหม่เนี่ยครับอัยการค้านประกันไหมครับ
เรียนอย่างนี้ครับเป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับณเวลานี้เนี่ยในภารกิจตอนนี้ที่เราแถลงคือเรียนให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทราบคือทางท่านอัยการสูงสุดได้สั่งฟ้องนะครับแล้วก็ การที่จะค้านประกันหรือไม่ยังไงเนี่ยมันมีหลักกฎหมายอยู่แล้วเราต้องดูว่าหนึ่งจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไหมหลบหนีไหมจะเสียหายต่อความยุติธรรมยังไงหรือไม่ก็คงเป็นประเด็นในการเราต้องต้องพิจารณานะครับแต่ตอนนี้
โดยหลักการที่ผ่าน โดยหลักการที่ผ่านมาผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองอัยการค้านประกันไหมฮะสำหรับรายอื่นๆก่อนหน้านี้
ผมไม่มีข้อมูลตรงนั้นครับเชิญท่านสื่อมวลชนต่อเลยครับ
ขอขอเรียนถามท่านหัวหน้าวิสุทธิ์ครับสรุปว่าตอนนี้ได้ร่างคำฟ้องไว้เรียบร้อยแล้วหรือยังครับร่างร่างร่าง เรียบเรียบร้อยครับ อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
ได้ได้เตรียมคำฟ้องเรียบร้อยครับแต่ยังไม่ได้เสนอผู้บัญชาครับผมครับ
ท้าย ท้ายคำฟ้องมี คัดค้านการประกันตัวไหมหรือว่าหรืออาศัยดุลพินิจของศาล
อ่า เป็น ครับเป็นข้อมูลทางคดีครับผมครับครับเราได้เตรียมคำฟ้องไว้ไว้พร้อมในวันนี้ครับผมครับ
อ๋อรอรอตัวมาส่งฟ้องต่อศาลเท่านั้น
ครับ ใช่ครับครับผมครับ
ครับ
สาเหตุที่สั่งฟ้องคืออะไรครับครับ
สาเหตุที่สั่งฟ้องเป็นรายละเอียดคดีคงไม่สามารถเอามาแถลงได้ครับ
เป็นพยานหลักฐานที่มีความแน่นหนา
เชิญครับ เป็นรายละเอียดของคดีครับเอาเป็นว่าถ้าหลักกฎหมายคือถ้าเมื่อไหร่พนักงานอัยการสั่งฟ้องไม่ว่าจะเป็นระดับไหนถึงท่านอัยการสุดมันมีหลักกฎหมายอยู่แล้วคือมีพยานหลักฐานพอฟ้องนะครับเชิญครับ
ท่านครับสิทธิ์ของคุณทักษิณในวันที่นำฟ้องต่อศาลมีอะไรบ้างฮะ
อะไรนะครับ
สิทธิ์ของตัวผู้ต้องหาในวันที่นำตัวฟ้องต่อศาลเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
อธิบาย
เชิญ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 ท่านรองโฆษก
ครับสิทธิ์ของจำเลยนะครับในวันที่ไปยื่นฟ้องต่อศาล ก็หนึ่งมีสิทธิ์ยื่นหลังจากที่ไปยื่นแล้วนะครับศาลสอบคำให้การของจำเลยแล้วก็มีสิทธิที่จะยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนะครับต่อศาลได้แต่การจะได้รับอนุญาตหรือไม่ก็อยู่ในอำนาจ หรือดุลพินิจของศาลเป็นผู้พิจารณาครับ
ณสถานะคุณทักษิณณต ตอนนี้ถือว่าเป็นจำเลยในคดีนี้หรือยัง
ยังครับ
ต่อเมื่อฟ้องต่อศาล
ยังครับสถานะของพันตำรวจโททักษิณปัจจุบันยังเป็นผู้ต้องหาอยู่จะเปลี่ยนสถานะเป็นจำเลยเมื่อยื่นฟ้องต่อศาลและศาลประทับรับฟ้องจะเปลี่ยนสถานะเป็นจำเลยครับ
ในในระหว่างที่ หลังวันที่สามจนถึงวันที่สิบแปดมิถุนายนนี้ค่ะ
ครับ
คุณทักษิณยังเดินทางหรือว่ายังไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้แต่วันที่สิบแปดเจ้าตัวยังขอเลื่อนไม่ใหม่เนี่ยจะ ศาลจะอัยการจะใช้ประกอบในการ
อย่าเพิ่งคาดเดาเลยครับรอดูวันที่สิบแปดครับเชิญครับ
ตามหลักการวันที่สิบแปดมันจะเลื่อนได้อีกไหมคะ ตามหลักการแล้วอ่ะ
ต้องดูเหตุ ต้องดูเหตุนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมเรียนย้ำว่ารอดูวันที่สิบแปดอะไรก็ตามที่มันเป็นการคาดเดาคาดหมายเนี่ยมันตอบไม่ได้แต่ไม่ว่ากรณีใดๆการจะอธิบายประกอบการที่มาไม่มาเนี่ยมันมีขั้นตอนปฏิบัติของสำนักงานอัยการสูงสุดชัดเจนและมีข้อกฎหมายชัดเจนไม่ต้องกังวลตรงนั้นนะครับ
หลังหลังจากนี้ยังสามารถร้องขอความเป็นธรรมหรือเพิ่มพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งได้อีกไหมครับ
เชิญ เป็นเรื่องของทางท่านอัยการสูงสุดจะใช้ดุลพินิจตรงนี้เราไม่ก้าวล่วงนะครับแล้วต้องกลับไปดูระเบียบนะครับระเบียบเนี่ยถ้าหากเป็นการยื่นเพื่อร้องขอความเป็นธรรมไม่ใช่การประวิงคดีนะครับก็ เป็นประเด็นที่อัยการสูงสุดท่านจะพิจารณา
อ๋อเท่ากับตอนนี้คำสั่งฟ้องของอัยการสูงสุดท่านปัจจุบันนี้ยังไม่ใช่คำสั่งที่เด็ดขาด เพราะส่วนใหญ่คนเข้าใจกันว่าเมื่ออัยการสูงสุดมีคำสั่ง ฟ้องแล้วน่าจะเด็ดขาดก็คือจบลงตรงนี้เท่ากับว่ายังคุณทักษิณมีโอกาสที่จะยื่นหนังสือ
คือคือเรียนอย่างนี้ครับขออนุญาตเรียนอย่างนี้
ร้องขอ
คำว่าเสร็จเด็ดขาดเนี่ยจะเป็นถ้อยคำที่จะใช้ในฟากฝั่งการสั่งไม่ฟ้องมากกว่าสั่งไม่ฟ้องเสร็จเด็ดขาดเมื่อทางผบตรเห็นชอบผบ ทางอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษเห็นชอบอย่างนั้นเรียกว่าเด็ดขาด แต่คำสั่งของอัยการสูงสุดก็ดีก็คือของพนักงานอัยการก็ดีเมื่อสั่งฟ้องแล้วเนี่ยนะครับเป็นการใช้ดุลพินิจตามขั้นตอนกฎหมายที่สั่งแล้วเนี่ยถ้าเป็นกรณีหัวหน้าพนักงานสั่งอย่างเช่นคดีอัยการจังหวัดสั่งฟ้องก็ถือว่าคดีนั้นเป็นคำสั่งที่มีกฎหมายรองรับก็ต้องเอาตัวมาฟ้อง ส่วนประเด็นการร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยเป็นคนละประเด็นกัน คำฟ้องใดที่ยังไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็ต้องดำรงคงอยู่ตลอด การจะเปลี่ยนแปลงหากจะต้องมีเหตุร้องขอความเป็นธรรมจะเปลี่ยนแปลงเช่น แม้อยู่ในชั้นศาลแล้วร้องขอความเป็นธรรมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้เช่นถ้าเป็นการฟ้องผิดตัวเป็นคู่แฝดไปฟ้องอีกคนหนึ่งไม่ใช่อีกคนหนึ่งอย่างนี้เราก็ให้ความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นประเด็นร้องขอความเป็นธรรมไม่มีผลเปลี่ยนแปลงความเห็นและคำสั่งเว้นแต่จะมีข้อเท็จจริงประกอบการพิจารณาต้องดูเป็นเรื่องๆไปนะครับ
นี่เท่ากับว่าเป็นการเปิดช่องให้คุณทักษิณสามารถยื่นหนังสือร้องขอความ
อ๋อไม่หรอกครับอันนี้คือเป็นหลักกฎหมายทั่วไปใช้กับทุกคนและอัยการเราก็ใช้หลักการนี้ทั่วราชอาณาจักรไม่ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงเพื่อเพื่อใครคนใดคนหนึ่งอันนี้ยืนยันครับ
ขอเป็น เท่าเท่ากับแปลว่าสามารถยื่นได้แต่จะเข้า เกณฑ์พิจารณาของอสสหรือไม่
มีทั้ง ดุลพินิจของท่านจะดูมีทั้งระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดกำกับโดยเฉพาะระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดถ้าเป็นการร้อง เป็นเพื่อเป็นการประวิงคดี จะไม่พิจารณา ส่วนอย่างไรเรียกว่า เป็นการประวิงคดีดูเรื่องต่อเรื่อง ดูเป็นครั้งๆไป เชิญครับพี่น้องสื่อมวลชน
สรุปตอนนี้คุณทักษิณได้ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมมากี่ครั้งคะ
ครั้งเดียว
มีครั้งเดียวก็สอบให้แล้วนะครับครั้งเดียวครั้งที่ทางงานโฆษกเราแถลงไปเมื่อสักครู่เมื่อครั้งที่ไปแจ้งความ
ครั้งเดียวครับ
แจ้งข้อกล่าวหาพฤติการทางคดีก็ร้องมาก็สอบให้ครบทุกประเด็น นะครับ มีมีเพิ่มเติมไหมครับ โอเคนะครับผมคิดว่าคำ แถลงทั้งหมดน่าจะทำให้พี่น้องสื่อมวลชนได้กระจ่างทุกขั้นตอนทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายแล้วก็ ทั้งหมดที่แถลงมีเอกสารข่าวแจกจากทางสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งทางทีมสารนิเทศและประชาสัมพันธ์คงจะเอาเอกสารข่าวแจกมาให้กับพี่น้องสื่อมวลชนขอบคุณมากนะครับในนามสำนักงานอัยการสูงสุดและโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีเสียงแถลงไม่ได้